ขอให้ปัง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 
สวัสดีทุกคนนะครับผมปุ้ยปริวรรตน์ครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงละคร เคแบงก์ สยามพิฆเนศนะครับอยู่กลางสยามสแควร์เลยนะวันนี้เรามีจัดงานเป็น The Theater นะครับเป็นงาน The Theater ซึ่งก็เป็นงานที่รวม speaker ที่เกี่ยวกับการขายของธุรกิจออนไลน์เนี่ยใหญ่ที่สุดในรอบหลายๆปีนะครับวันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศด้านหลังเวทีกันครับไป โอเคก็ตอนนี้ก็เป็นเป็นบรรยากาศแบบง่ายๆเนาะก็คือสถานที่ต่างๆนะครับนี่ก็เป็นบริเวณหลังเวทีนี่ฮะเราอยู่กับใครนี่ดูทุกคนผมอยู่กับพี่งวงนะอยู่กับพี่งวงนะอยู่กับพี่ต่อนะเก้าโมงก็จะยังไม่ค่อยตื่นนะเพราะว่าเราเป็นซอมบี้กันนะตีสามเพิ่งจะซ้อมงานกันเสร็จนะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาสองคนไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวทีนี้เราพาไปดูกันก่อนนี่ตัวนี้ก็เป็น สถานที่ทั่วๆไปตัวนี้ก็เป็นที่พักของ staff นะครับเป็นที่พักของ staff เป็นเวลา จะกินข้าวกินอะไรเนี่ยแล้วก็มาอยู่ตรงนี้กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินดูกันเนี่ยด้านหลังเนี่ยสำหรับพวกพื้นที่นะครับของ สถานที่เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับดังนั้นเราขึ้นไปดูบนเวทีกันหน่อยไหมอ่ะไป นี่ฮะ เราขึ้นไปดูบนเวทีกันนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นห้องประชุมแล้วเดี๋ยวเราจะมาประชุมบรีฟงานกันตรงนี้นะครับก็วันนี้เรามี speaker กันทั้งหมดสิบคนนะก็ทยอยทยอยมากันผมพูดเปิดเป็นคนแรกนะแล้วก็เป็นผู้จัดงานด้วยนะครับ นะครับก็นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราได้มาสถานที่ใหญ่ขนาดนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปข้างบนผมไม่แน่ใจว่าเราใช้เสียงได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นมาข้างบนนะก็ต้องเงียบๆเสียงนิดนึงเผื่อว่าใครเขาใช้เวทีกันอยู่นะอ่ะไปเดี๋ยวขึ้นไปกัน ผมตั้งใจจัดงาน The Theater ขึ้นมา ก็เพราะว่าผมอยากให้มันได้ feel เหมือนมาดูหนังเหมือนมาดูละครเวทีมากกว่านะครับซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเคยจะจัดแต่ห้องสัมมนาไงก็คือเป็นห้องโล่งๆใช่ไหมแล้วก็มีเวทีนะครับแต่แล้วความรู้สึกในครั้งนี้ผมอยากให้มันเกิดความรู้สึกที่มันต่างออกไปก็เลยเลือกเป็นโรงละครนะครับแล้วก็ใหญ่สมชื่อนะแล้วก็รูปแบบการจัดงานก็มันก็ไม่เหมือนเดิมนี่ก็มาดูเบื้องหลังนะมาดูเบื้องหลังเลยว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรที่จะต้องเตรียมบ้างนะฮะก็ เวทีค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็อลังการมากนี่คือมันเป็นบริเวณด้านหลังเวทีด้านหน้าเขาก็เริ่มทำงานกันแล้วนะครับพิธีกรก็เริ่มออกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องแต่งตัวผมขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะครับ ช่างแต่งหน้าเราเตรียมมาสำหรับ speaker ผู้ชายโดยเฉพาะ แต่ก็ต้องบอกว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เขาแต่งหน้ากันมาเองอยู่แล้วเขารู้แหละว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ แต่ของผู้ชายเนี่ยบอกเลยโล่งๆ <laughs> มาแบบโล่งๆนะตอนนี้ก็จัดก่อนนะครับจะได้โอเค เดี๋ยวแต่งหน้าแป๊บนึง ก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมละไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าเวทีกันสักหน่อยหนึ่งว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างไปตามไปดูกันทุกคน
ขอให้
โอเคตอนเนี้ยเราอยู่ที่ด้านข้างเวทีนะแล้วก็เสียงจะต้องเบานิดนึงเพราะพิธีกรนะเขาเริ่มงานกันแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือประมาณสิบโมงแล้วนะครับพิธีกรเนี่ยออกไปคุยกันแล้วเดี๋ยวเราไปแอบดูพิธีกรกันสักนิดนึงว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
ทุกท่านนะคะอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่งาน The Theater ค่ะ ในวันนี้มาในตอน Season Change อ่า Season Change พูดถึงการเปลี่ยน
เนี่ยตื่นเต้นมาก พอพิธีกรไปปุ๊บเนี่ยผมพูดเป็นคนแรกไงแล้วก็ต้องเตรียมตัวนิดนึงตอนนี้คืออยู่ข้างเวทีแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมตัวแป๊บนึง ตื่นเต้นนะแล้วก็แสงมันจ้า แล้วก็แบบฮอมันสูงอะคือปกติเวลาเราพูดบนเวทีอะ คนมันอยู่ด้านล่างไงแต่นี่คือคนมันอยู่ทั้งด้านล่างคนอยู่ทั้งด้านบนแต่ก็ part ของผมจบไปละเดี๋ยวผมจะไปเล่าไปเมาส์กับคนต่อๆไปหน่อยนะว่าเขาต้องเจอกับอะไรบ้างปะทุกคนตามไปดูกันครับปะ มันไม่เห็นใครเลยมัน eye contact ใครไม่ได้เลยอะไม่ต้องส่งต่อให้ใครนะพี่ดีแบบตอนจะจบก็ผมไปแล้วครับบ๊ายบายเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าคนต่อไปเป็นใครเนาะ
จำไม่ได้แล้ว
แล้วจำไม่ได้นะเดี๋ยวหูดับไปหมดละแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งตรง วี ไอ พี ไปให้กำลังใจทุกคนกันดีกว่าไปเดี๋ยวพาไปดูไป
ขอให้ปัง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 
นี่ก็เป็น โซน วี ไอ พี ก็จะมีห้องรับรองเดี๋ยวเราไปดูกันไป ก็เมื่อกี้ก็เป็นห้อง วี ไอ พี Box นะฮะ แล้วก็พาสำหรับ speaker ที่เขาพาครอบครัวมาดูด้วยนะฮะ ก็ให้เขาใช้เวลากับครอบครัวกันสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ด้านนอกกันนะครับว่าเราเตรียมอะไรเอาไว้ให้กับแขกที่มาร่วมงานบ้าง นะฮะไป มา ก็เราอยู่ตรงด้านหน้างานนะ ตอนนี้ทุกคนน่ะเข้าไปข้างในหมดแล้ว ก็เหลือแต่เราเนี่ยที่ออกมาเดินเที่ยวข้างนอก มาดูบรรยากาศที่เตรียมอะไรให้บ้าง อันนี้คืออะไร นี่เป็นของที่ระลึกในงานนะ มีบัตรอยู่ด้านในแล้วก็สแกนได้ ก็ด้านในก็จะเป็นระบบ เอ อาร์ นะ ก็จะสามารถเข้าไปโหลดไฟล์ เข้าไปโหลดอะไรต่างๆของ speaker ได้นะครับ สุดยอด แล้วก็
ปฏิทินค่ะ
ปฏิทิน หน้าเหมือนคนในปฏิทินนะ นี่ฮะ นี่เป็นป้ายถ่ายรูป รูปไอ้นี่นี่ของเราอยู่นี่ ในรูปนิ่งๆ ตัวจริงขยับได้ วันนี้เขามาเป็นแพ็คคู่นะ นี่พี่พี่นุกกับพี่ทรายเขามาเป็นแพ็คคู่ ก็ขออยู่ป้ายเดียวกันนะครับ ก็ มาถ่ายรูปร่วมกันได้ นี่ชิบนี่เป็นป้ายที่เอาไว้ถ่ายรูปเล่นนะฮะ เราต้องการให้ทุกคนมีรูปกลับไปกันทุกคน เพียบเลย เตรียมมาเยอะมาก นี่คืองานพี่ต่อเขาบอกเลยนะ ทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่ใช่พี่ต่อเนี่ยทำไม่ได้นะ ผมสนใจแต่ด้านในนะ เราเป็นคนที่แบบไม่ได้โรแมนติกไง แต่พี่ต่อเขาโรแมนติกเขาก็จะมีมีรูปมีอะไรให้ถ่าย ก็ตอนนี้งานเช้าเสร็จเรียบร้อย คือไวมาก ตอนที่เราเตรียมตัวเราก็คิดว่ามันจะนานนะ แต่พอเวลาผ่านไปปุ๊บมันก็ไว
สินค้าบางอย่างอาจจะไม่เหมาะกับ TikTok ในการยิงโฆษณา แต่ตอนนี้
The Theater ของเราวันนี้ก็ speaker ทุกคนขึ้นเวทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แขกวันนี้ก็คือได้รับข้อมูลเยอะมากล้นมากๆนะฮะ แล้วก็ในฐานะผู้จัดงานด้วยนะฮะ แล้วก็ speaker ด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจมากๆนะ เพราะว่างานอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ก็หวังว่าคนทุกคนนะครับ ทั้งแขกที่มาร่วมงานเนี่ยเขาก็จะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็คนที่ดูใน vlog นี้เนี่ยก็จะได้เห็นด้วยว่าเฮ้ยการทำงานของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า จะพาไปดูว่าพี่ปุ้ยจะไปทำงานอะไรบ้าง ติดตามกันดูในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ขอให้ปัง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 
เอาบัตรร้อยห้าสิบว่าไงฮะ